แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เมนูทำง่ายกินได้อร่อยด้วยเราจะพาทำราดหน้าแบบคลีนๆกันค่ะ เริ่มแรกนะคะก็ให้เพื่อนๆนำเนื้อสัตว์นะคะ เอาไปหมักนะคะ วันนี้ใช้สันในหมูหมักกับพริกไทยแล้วก็ผงกระเทียม แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวแบบโลโซเดียมนะคะ จริงๆใช้แบบธรรมดาก็ได้นะ พอดีขวดนี้มันมีติดอยู่ที่บ้านนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้ จากนั้นทิ้งไว้ 30 นาทีในตู้เย็นนะคะ หมูหมักแล้วให้เพื่อนๆนำผักไปลวกให้สุกจัดใส่จานไว้นะคะ แล้วเราจะมาจัดการกับเส้นเลย แช่เส้นให้นิ่มนะคะ วันนี้ใช้เส้นหมี่ข้าวกล้องเนาะ ใส่กระเทียมลงไปผัดกับน้ำซุปนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมัน พอมันเริ่มเดือดเราก็จะใส่เส้นหมี่ข้าวกล้องลงไปค่ะ เส้นหมี่ข้าวกล้องก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ แพงกว่าเส้นหมี่ขาวปกติไม่กี่บาทเองนะคะ ผัดให้สุกนะคะ ถ้ามันแห้งเราก็สามารถที่จะเติมน้ำซุปลงไปได้เรื่อยๆนะคะ น้ำซุปเขาจะมีความมันนิดๆ มันจะทำให้เส้นแบบ ไม่แบบติดกันเกินไปเนาะ เคลือบเส้นให้มันมันๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ ผัดจนเส้นสุกเลยนะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้เนาะ แล้วก็เราจะไปทำน้ำราดค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เจียวกระเทียมด้วยน้ำซุปค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปข้าวมันไก่ ที่เหลือๆนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดาได้เลย พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกแล้วก็ ไข่นะคะ ใช้ไข่ขาว2ฟอง ไข่แดง1ฟอง ถ้ามันแห้งนะคะ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำซุปได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มความเข้มข้นด้วยเป็นแป้งนะคะ แป้งข้าวโพดผสมกับน้ำนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะค่ะ มันก็จะข้นมากขึ้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบข้นเราก็ใส่น้ำลงไปอีกเนาะ เราจะปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวประมาณสัก1ช้อนโต๊ะไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลอีกเล็กน้อยพอเนาะ ตัดรส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปเทราดใส่จานที่เราจัดผักกับเส้นไว้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆนะคะ <laughs> ตอนกินก็เราจะปรุงเพิ่มนิดหน่อยก็จะมีพริกป่นแล้วก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ